ทุกคนคนโก้น่ะ happy กับลูกน่ารักของไปไปโอดิโอ นางชอบแล้วนางแหย่ชอบอยากแหย่ให้เขาด่าตัวเองอ่ะ นางเป็นอะไร หัวเราะชอบใจเวลาเขาด่าตัวเองคือแบบย้ำย้ำอยากให้เขาด่าตัวเองไงมึงเป็นบ้าเตะ พอเขาด่ากลับหัวเราะชอบใจ มีที่ไหนทุกคนคนอื่นเขาด่าแล้ว happy มีความสุข มีคนเดียวเลยจ้า มีคนเดียว คือเป็นอะไร นางลูกน่ารักออกวันนี้คนโก้เป็นอะไรไม่รู้นางแบบ แล้วร้องเพลงนางเดินตามแบบเวทีกว้างมากแล้วนางเดินตามตลอดไปไปโอดิโอแล้วนางขี้อ้อน วันนี้นางอ้อนมาก คืออะไรก็ไม่รู้คนโก้ทุกคน นางหลุดหรือนางอะไรหรือนางแบบ คลั่งรัก คลั่งรักเหรอคลั่งรักเพื่อนได้ไหมแบบนี้ได้อยู่เนอะ ก็ได้นะ คลั่งรักเพื่อนแหละ
อีหยังล่ะเฮ้ย
ก้อนสีร่องก็ต้องมีการ test นิดหน่อย จะเป็นบ้าที่
อีหยัง
จะเป็นบ้าที่
มึงที่เป็นบ้า
นะครับ เอาเพลงช้าๆอีกสักหน่อยเนาะ ลองเอาทั้งช้าทั้งเร็วทั้งช้าทั้งเร็วผสมกันถ้าเร็วเลยมันก็เดี๋ยว FC จะช็อก เคยได้ยินนิยามคำนี้ไหม เดี๋ยวเด็กมันช็อก อันหนึ่งผลงานเพลงมอบให้กับทุกคนครับซิงเกิลของนุกครับที่ทำให้ใครหลายๆคนได้รู้จักนุกธนดลครับ
หนึ่งผลงานเพลง cover ล่าสุดจากปายปายโอริโอครับขอบคุณ 70,000 วิวที่มอบให้กับผลงานเพลงนี้ขอบคุณผลงานดีๆจากพี่ๆวงฟรีแฮนด์ด้วยครับ
น้องช่วยบายบายด้วยนะ
ดอกไม้ บอกฤดูกาลลง นานแล้วฝากฉันย้อนไป เวลานั้น โอบกอดฉัน ไว้ข้างกาย แววตาของเธอฉันงดงามจับมือฉัน อยู่ฉันมีเรา เรื่องวันนั้น เวลานั้นที่ฉันมีเธอ คนที่คอยบอกฉัน ผ่าน เรื่องราวเลวร้าย ให้มันคอยบอกฉัน ว่าชีวิตที่เคยมีเธอมีค่า ให้มันยังคงสวยงามอยู่เช่นเดิมแม้มันจะเหลือแค่เพียงร่องรอยจางๆรอยจูบเธอยังประทับลงในหัวใจให้ฉันยังได้ชิมรสหวานที่ทรมาน ดังแผลเป็นที่ช่วยเตือนว่าครั้งหนึ่งฉันเคยพบเธอและรำลา ต่อให้เริ่มใหม่ และจบด้วยน้ำตาอีกครั้ง หากต้องย้อนไป ลบทุกสิ่งอาจไม่เข้าใจความสวยงาม และบาดแผล ในวันนั้น ฉันมีเธอ คนที่คอยบอกฉัน ผ่านเรื่องราวเลวร้าย ให้มันคอยบอกฉันว่าชีวิตที่เคยมีเธอมีค่า ให้มันยังคง
ช่วยกัน สวยงาม
อยู่ฉัน แม้มัน
เก่งมากเลยดังๆมา
ในหัวใจ ในชิมรสหวานที่ทรมา
เก่งที่สุดในโลกเลย
น ดังแผลเป็นที่ช่วยเตือนว่าครั้งหนึ่งฉันเคยพบเธอและรำลา ต่อให้เริ่มใหม่ และจบด้วยน้ำตาอีกครั้ง ฉันยอม Music Band.
เสียดายเพลงนี้น่าจะซื้อรถมาเนาะ ซื้อรถเด็กน้อยมาขี่เล่นกันอยู่บนนี้สองคนแล้วก็ลองเล่น
ทำไมครับ
มันจะได้ไปส่งเนื้อไงมีรถคนละคัน
อ๋อ
อ้าว ผลงานเพลงของผมเองครับผมฝากทุกคนด้วย